สวัสดีค่ะเซลเตยค่ะ
สวัสดีค่ะเซลบีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ Zontes เพชรบูรณ์ร้านออมอไซค์ค่ะ
วันนี้เราจะพามาชมเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี ว่ามีฟีเจอร์เด็ดอะไรบ้าง ช่องเก็บของขนาดใหญ่เก็บหมวกได้สองใบ โช้คใต้เบาะเพิ่มความสะดวกสบาย กันลมทับหัว มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างในเวลายามกลางคืน พักเท้าผู้ซ้อนเปิดปิดใช้งานง่าย ท่อไอเสียอลูมิเนียมทั้งใบ พร้อมด้วยฝาครอบกันความร้อน
ช่องเก็บของด้านหน้าขนาดใหญ่ สอง ช่อง
มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ทั้งสองจุด จุดแรก ใต้ช่องเก็บของ
และจุดที่สองอยู่ใต้เรือนไมล์ ที เอฟ ที อีกหนึ่งจุด
โช้คหน้าเทเลสโคปิกขนาด สี่สิบเอ็ด มิล
ดิสเบรกหน้า rear mount จำนวนสี่ลูกสูบ โช้คหลังสปริงคู่ปรับค่า preload ได้ ห้า ระดับ
โหมด ที พี เอ็ม เอส ตรวจวัดค่าลมยาง แฮนด์ปรับระดับได้พร้อมการ์ดแฮนด์ซ้ายขวา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ หก ดวง ทั้งหมดที่เราพูดมานี้เป็นฟีเจอร์เด็ดของเจ้ารถคันนี้
และยังมีฟีเจอร์เด็ดอีก ยี่สิบ รายการ ถ้าหากลูกค้าสนใจสามารถทักมาที่เพจ Zontes Thailand ออมอไซค์
หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจ เข้ามาชมรถได้ที่ร้านออมอไซค์เพชรบูรณ์ได้ทุกสาขาค่ะ วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ